ขอบคุณค่ะที่หางานให้นะคะ ขอบคุณค่ะผู้จัดการ
ไม่ ส่วนตัวกับพี่ทำไมไม่พูดแบบนี้
เอ้า <laughs> ส่วนตัวอะไร
ไม่ คือคือบอกจังซี่มา
พี่อย่าโป๊ะสิ
คือว่าโอ้ยค่าโตไปเออ
เอ้าหนูก็พูดกับพี่แบบนี้ หนูก็ขอบคุณนะคะที่หางานให้
ครับ
ดีแล้วที่มันมีงานทำอ่ะ ถ้าถ้างานว่าจ้างส่วนตัวมีแอนมาด้วยราคาเท่าไหร่ลูกบอยขอนแก่นค่ะ
สองแสนแปดหมื่นครับผมถ้าถ้าถ้าวันธรรมดาสองแสนแปดหมื่นครับ
โทรหาพี่บอยเลย
เทศกาลก็บวกเพิ่มอีกนิดหน่อย อันนี้ก็คือเป็นราคาที่แบบว่า อ่าร่วมอาหารการกินแล้วทุกอย่างเจ้าภาพก็คือจ่ายยอดเดียวเลยครับ เราไม่ได้ขอหมูขอปลาไม่ได้ขอข้าวขอน้ำนะครับ เราจัดการเองทุกอย่างนะครับ แต่เจ้าภาพที่เพิ่นอยู่มันจากคีรีแล้วเพิ่นจ้างสามแสนหาเลยเด้ แต่ว่าก็คือเป็นช่วงเทศกาล
อันนี้ก็เป็นเทศกาลไงคะ อืม
ใช่ครับที่ที่กบกินเดือนเตะ โอ้กบกินตะเวน อันกันกบกินตะเวนนี่มันต้องมาเคาะเหล้าเคาะนี่อย่างนี้
เออแต่แนวเหมาดิ
เอาอีหลีตั้งแต่กี้อันกบกินตะเวนแม่นบ่กะพอแต่สิมืดแม่นบ่กะแล่นไปหาเคาะเหล้า ให้เขามันให้เขาเต็มเหล้าเด้ออหย่างสินะเคาะกระเป๋าเงินเคาะเฮียปิด
พี่ หนู เมื่อเช้าเขาสัมภาษณ์ ทีนี้
ครับ
หนูเขาสัมภาษณ์ว่าตอนนี้สถานะ อยู่แบบสถานะกับพี่บอยเนี้ยคืออะไร ทีนี้หนู หนูก็ตอบ มันเลยเป็นประเด็นอยู่ตอนเนี้ย
อะไรประเด็นอะไร
หนูก็เลยบอกศึกษาดูใจ หนูหนูตอบผิดตรงไหน หนูตอบผิดไหม
ประเด็นแบบใดมานี่ใครเป็นประเด็น
ก็เนี่ยเขาเขาบอกว่าสถานะศึกษาดูใจเขาก็เลยตกใจกันหนูก็เลยงง
โอ้โหบ่มีหยังดอก
ไม่หนูก็เลยว่า ก็ ศึกษาดูใจเท่ากับแฟน ยัง
เออ เอาข่อยบ่ทันได้เป็นติ เจ็ดพันห้าร้อยคนครับผมเดินทางไปด้วยกันครับ เดินทางไปน้ำกันครับ
ใช่แล้วค่ะใคร
เดินทางไปด้วย